เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันคุณผู้ชมตำรวจไทยของเราก็เพิ่งจะไปจับกลุ่มนายไซซะนะแก้วพิมพานักค้ายาเสพติดสัญชาติลาวคนนี้เจ้าของฉายานักค้ายาอาเซียนคือมีเครือข่ายการค้ายาใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะล่าความจริงของเราไปเจาะลึกกันดูว่าทำไมเครือข่ายการค้ายาเสพติดของคนบุคคลรายนี้ถึงขยายเครือข่ายได้ใหญ่โตขนาดนี้รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเองมีกลยุทธ์ยุทธวิธีอะไรในการเข้าไปจับกลุ่มจะยากจะเหนื่อยแค่ไหนติดตามกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
การจับกลุ่มนายไซซะนะแก้วพิมพาพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาวกลางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมาถือเป็นข่าวใหญ่ไม่น้อยเพราะพ่อค้ายานรกรายนี้มีเครือข่ายระดับภูมิภาคอาเซียนไม่ใช่แค่ส่งยาข้ามชายแดนระหว่างสองประเทศเหมือนเครือข่ายอื่นๆที่สำคัญเป็นการประสานความร่วมมือกันระหว่างตำรวจปราบปรามยาเสพติดของไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ช่วยกันแกะรอยพ่อค้ายานรกรายนี้มานานกว่า 5 ปี ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกกับทีมล่าความจริงว่ารูปแบบการค้ายาของนายไซซะนะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมโดยเขาใช้ระบบดีลเลอร์ตัวเองเป็นแค่ตัวกลางแทบไม่ได้สัมผัสยาเสพติดเลยทำให้การหาหลักฐานมัดตัวเป็นไปอย่างยากลำบาก
เขาเรียก dealer เนี่ย ที่กระจายออกในประเทศเนี่ย มันเป็นคนคนเดียวกันกับสี่สายที่ถูกจับมา แต่ dealer ตัวนี้ ไม่เคยถูกจับแล้วไม่เคยมีใครไปถึงเขาเลยอันนี้ต้องยอมรับเป็นความชาญฉลาดของนักสืบของที่นี่ เอา พนักงานสอบสวนมานั่งคุยกันเอาพนักงานสอบสวนนะไม่ใช่สืบสวนนะ ทุกอย่างเนี่ย มันจะอยู่ในเรื่องของสอบสวนทั้งหมด ตำรวจสอบสวนจะรู้ละเอียดเพราะตำรวจสอบสวนได้ซักถาม ไอ้สืบเนี่ยแค่ไปดักว่าของจะมายังไงอะไรก็จับกันไป แต่ตำรวจสอบเนี่ยต้องสอบให้ละเอียดที่มาของของสั่งกันยังไงซื้อกันยังไง ใครชื่ออะไรบางทีเขาก็อ้างชื่อนายกนายขอนายคอก็ว่าไปเจ้าหน้าที่ตำรวจสปป.ลาวเนี่ยไม่ได้ปิดบังเราเลย ก็ให้ข้อมูลเราเยอะแยะมากให้ความสะดวกเยอะแยะไม่มีเขาไม่มีวันนี้นะ ต้องให้เครดิตเจ้าที่ตำรวจยาเสพติดลาว
จุดแข็งการทำธุรกิจค้ายาของนายไซซะนะคือวิธีการติดต่อสื่อสารกับลูกค้ามีพัฒนาการเหนือกว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดรายอื่นๆอย่างมากเช่นเครือข่ายของขุนส่าหรือนายจางซีฟูอดีตผู้นำกองทัพเมืองไตรวมถึงนายเล่าต๋าแสนลี่นักค้ายาเสพติดรายใหญ่ภาคเหนือเพราะเครือข่ายเหล่านี้จะตั้งฐานการผลิตในป่าเขาก่อนจะลำเลียงยาเสพติดด้วยสัตว์เช่นม้าลาหรือรถจักรยานยนต์แต่ละครั้งจะขนยาเสพติดได้ไม่เยอะที่สำคัญเครือข่ายเหล่านี้จะไม่ลงมาติดต่อซื้อขายด้วยตัวเองแต่จะกำหนดพื้นที่ซื้อขายและส่งของกันตามแนวชายแดนแตกต่างกับนายไซซะนะที่ลงมาเล่นกับผู้ค้ารายย่อยโดยใช้เทคโนโลยีสื่อสารที่ทันสมัยโดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE
ไซซะนะเปลี่ยนวิธีการค้าโดยสิ้นเชิง ลงมาเล่นกับผู้ค้ารายย่อยเอง ลงมาดูตลาดเองว่าพื้นที่ตรงไหนน่าจะทำการค้า เล่าตาไม่เคยลงมาเลยลงมาที่ไกลสุดก็คือเชียงใหม่แต่ไซซะนะนี่ มีที่พักยา อยู่ที่เขากำหนดไว้ เขา ก็มียุทธศาสตร์ในการค้าของเขา เขาก็ไม่ต้องไปเห็นขนมาเลยเขาก็สั่งตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้มันใช้คอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์สั่งได้ ผมบอก A คุณบอก B ถือว่าเป็นการสั่งก็ได้แล้วนี่ ในทางไลน์เนี่ยคิดถึง A จังเลยมาพบที่นี่หน่อยดิกิโลที่เท่านี้เท่านี้ เนี่ยมารออยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเป็นการซื้อยา กว่าจะรู้ว่าเขาค้าขายกันเขาขายเป็นครั้งที่100แล้วเขาอาจจะมีรถที่หรูทำให้ผ่านการตรวจง่าย โดยที่ไม่คิดว่าคนที่ขับรถหรูมีสตังค์แล้วจะเป็น คนค้ายาซะเอง วันนี้เราบอกเขาแล้วไงว่า ไอ้เซเลบพวกนี้ ไม่ใช่คนดี
การทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดนั้นนอกจากการแกะรอยจากตัวผู้ค้าโดยเฉพาะหัวหน้าใหญ่อย่างนายไซซะนะแล้วยังมีวิธีการเก็บข้อมูลจากยาเสพติดของกลางด้วยเพราะยาเสพติดของแต่ละเครือข่ายจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกถึงต้นทางของมันหรือที่เรียกว่าลายเซ็นที่แตกต่างกันและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเช่นรูปแบบการบรรจุยาเสพติดหากเป็นกลุ่มว้าเหนือจะใช้ถุงชาบรรจุแต่ถ้าเป็นว้าใต้ก็จะใช้ถุงกระดาษห่อยาเสพติดรวมถึงความหนาบางของตัวยาซึ่งตำรวจใช้วิธีหาต้นทางด้วยเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักและการวัดขนาดที่เรียนรู้มาจากนักวิทยาศาสตร์
ต้องมี keeper วัด ว่า ยาแต่ละเม็ดเนี่ย มันต่างกันยังไง ความโตของมันความหนาเท่าไหร่ มันจะมีความแตกต่างคือหนึ่งน้ำหนักเราก็ต้องไปหาเครื่องชั่ง เอาเม็ดยาวางก็จะดูน้ำหนัก เฉลี่ยน้ำหนักแล้วไม่เกินกันก็แสดงว่ามาจากที่เดียวกัน เพราะว่ามันตัวปั๊มมันตัวเดียว
ในยุคโลกาภิวัตน์ที่เทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาอย่างไม่มีขีดจำกัดทำให้มิจฉาชีพโดยเฉพาะแก๊งค้ายาเสพติดหันมาใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจผิดกฎหมายแต่ความจริงที่ต้องยอมรับก็คือวงการตำรวจไทยยังขาดแคลนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญการสืบสวนทางอากาศหรือที่เรียกว่าตำรวจไซเบอร์จึงถือเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเร่งผลิตบุคลากรกลุ่มนี้เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บของผู้รักษากฎหมายให้ไล่ทันผู้ก่ออาชญากรรม พีรพงศ์บุตรราชถ่ายภาพอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงนาว26รายงาน
คุณผู้ชมคะในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไกลแบบนี้นะคะคนที่คิดร้ายก็เอามาใช้ประโยชน์โดยที่อย่างพวกนักค้ายาเสพติดเขาก็ใช้เทคโนโลยีในการค้ายาแบบที่ให้ตรวจจับยากขึ้นคุณสุภวรรณคุณสุชาดาก็จะไปลงปัญหาอย่างที่เราเคยนำเสนอว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาคนดีคนซื่อสัตย์ไว้กับเราได้เพราะด้วยของค่าตอบแทนแล้วก็หลายๆอย่างเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้มากพอค่ะ
ค่ะแต่ในแง่ของเทคโนโลยีก็น่าสนใจนะคุณนลินที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงจะต้องยกระดับศักยภาพในแง่ของการสืบสวนและก็การติดตามคนร้ายมาให้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ